ยงมาค่ะ
เอาไปกิน
อันนี้
เริ่มจับเวลาค่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เสียงอะไรเนาะ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ
ฟาง
ก็คือข้อคอควายค่ะ เสียงของกวาง ข้อที่ 8 เสียงมาค่ะ
มาลาย มาลายมาลายมาลาย
เริ่มจับเวลาค่ะ
มาลาย
ถูกไหม
หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เสียงของม้าลาย
ใช่เหรอ
ข้อที่ 9 เสียงมาค่ะ
อ้าวข้อที่เก้าแล้ว
นกยูง
ไม่ใช่เสียงกาเหรอ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ไม่
คล้ายๆเสียงกาเลยอ่ะแต่ทำไมเขาตอบนกยูงอ่ะ
จับ
หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของนกยูง ข้อที่ 10 เสียงมาค่ะ
เสียงอะไร เสียงอะไรคะ
เสียงนี่
เริ่มจับเวลาค่ะ
ฮิปโปตัวไหนชี้ดิ
ฮิปโป
เดินไปชี้ดิ
ฮิปโป
อ่ะดูดิจะถูกไหม
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เป็นเสียงของฮิปโป
ถูกต้อง
ข้อที่ 11 เสียงมาค่ะ
เอาข้อที่ 11 หือเสียงอะไรลูก นั่น
เริ่มจับเวลาค่ะ
ปลาวาน
ใช่เหรอ
ปลาวาน
เสียงปลาวาฬใช่ไหมคะ
ปลาวาน
หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของปลาวาฬ
เก่งมาก อ้าวข้อที่ 12
ข้อที่ 12 เสียงมาค่ะ
หือ เสียงอะไร หือ
เริ่มจับเวลาค่ะ
กบกบกบ
ฮะ ดีๆ
กบ
มันใช่เหรอ
กบ
หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ
อ้าวข้อนี้ผิดไปอันนี้นกเขา
เป็นเสียงของนกเขา ข้อที่ 13 เสียงมาค่ะ
มาข้อ 13 นั่น เสียงอะไร
นี่
เสียงอะไร
เริ่มจับเวลาค่ะ
แรคคูน
แม่คุณ เสียงแม่คุณ
ใช่ไหมเอาตอบถูกไหมเอาดู
หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของแรคคูน
โอ้ถูกเฉยเลยข้อ 14
ข้อที่ 14 เสียงมาค่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่แมวน้ำเหรอ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ไม่ใช่เสียงนาคเหรอ
ไม่ใช่ เสียงนี่
เออเราดู
หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ
โอ
เป็นเสียงของสล็อต
้ สล็อต
รถ
ข้อที่ 15 เสียงมาค่ะ
อืม
ลูกไก่ลูกไก่
ใช่เหรอ
ใช่ลูกไก่ลูกไก่
เริ่มจับเวลาค่ะ
ลูกไก่
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของลูกเจี๊ยบ
อ๋อเก่ง
ข้อที่ 16 เสียงมาค่ะ
ข้อ46
หนู
ใช่ไหมใช่หนูไหม
ใช่ หนู
ใช่หนูไหม
หนู
เริ่มจับเวลาค่ะ
รีโมทให้ป้า รีโมทเลย อ้าว
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ
อะไรอ่ะหนู
เป็นเสียงของหนู
เหรอ
ข้อที่ 17 เสียงมาค่ะ
เอาเสียงอะไร เสียงอะไร
พึ่งนะคะ
ตัวไหนพึ่งอยู่ไหนพึ่งตัวไหน
เริ่มจับเวลาค่ะ
พึ่งตัวไหน
นี่
ตัวไหนล่ะ
นี่อันนี้
ใช่ไหม
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงของผึ้ง ข้อที่ 18 เสียงมาค่ะ
หืมเสียงอะไร
หมา
นั่นเสียงอะไร
หมา
เริ่มจับเวลาค่ะ
ตัวไหนหมาตัวไหนหมา
หมาตัวนี้ข้างหลัง
ตัวไหนก็ไก่หรือเปล่า
ก็ไก่
เออ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เป็นเสียงของสุนัข
ถูก
เก่ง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 
ข้อที่ 19 เสียงมาค่ะ
ข้อที่ 19
อันนี้ ว้าว
อ่า
ว้าว
ใช่เหรอ
ว้าว
อะไร
ขอไข่
ตอบอะไร
ขอไข่
เริ่มจับเวลาค่ะ
ขอไข่เหรอ
ไข่เอง
สอนลูกพร้อมเลยขอไข่ข้อขอไข่ขอคืออะไร
เหรอ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของแมว ข้อที่ 20 เสียงมาค่ะ
อันนี้
อะไร
คอควาย
ตัว คอควายเก่งมาก
เริ่มจับเวลาค่ะ
คน
ปิ้ง
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงของเป็ด
เก่ง
ช่วงคำศัพท์น่ารู้
จบแล้ว
สล็อต
สล็อต
รถ
Sloth.
พูดตามเขาไปด้วยลูก
สุนัข
สุนัข
Dog.
ยา
Dog.
ยา
แมว
cat
Cat.
cat
Cat.
เก่งมาก
ผึ้ง
พึ่ง
Bee.
บี
Bee.
บี
นกเขา
นกเขา
Dove.
กา
Dove.
กา
Dove
แรคคูน
แรก
Raccoon.
และคืน
Raccoon.
และคืน
หนู
หนู
Rat.
rat
Rat.
rat
เป็ด
Duck.
duck
Duck.
Dog.
ลูกไก่
Chick,
Sheep.
chick.
Sheep.
ฮิปโปโปเตมัส
พูดตาม
Hippopotamus,
Honey
hippopotamus.
Honey
นกยูง
Peafowl,
People.
peafowl.
People.
ปลาวาฬ
Whale,
Bell.
whale.
Bell.
ม้าลาย
Zebra, zebra.
ปลาโลมา
Dolphin,
Dolphin.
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 กวาง
Deer,
Deer.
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 แกะ
Sheep,
Sheep.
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 กระรอก
Squirrel,
Squirrel.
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 ตุ๊กแก
Gecko,
Gecko.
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 วัว
What?
Cow,
Cow.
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 แมลงวัน
Fly,
ปลา
fly.
Cat.
อย่าลืมกด
ปลา
Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
Cat.
วันนี้อัญญาทายถูกได้เยอะเลยนะมากกว่า10ข้อเนาะเก่งมาก สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่ บ๊ายบายนี่
บ๊ายบาย